ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ปีการศึกษา 2566 อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 29-30 มกราคม 2567 ณ โรงเรียนชลประทานเขื่อนแม่กวง จิราธิวัฒน์อุปถัมภ์ โดยมีว่าที่ร้อยตรีไพศิลป์มหาวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่โจ้ เป็นผู้อำนวยการค่าย และมีรองผู้อำนวยการค่าย นายนพรัตน์ปันเมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไคร้ และว่าที่ร้อยตรีบวร จันทีระโรจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชลประทานเขื่อนแม่กวง ผู้อำนวยการฝึก นายดำรงวงคำจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลักปัน รองผู้อำนวยการฝึก นายชนทิชัยยอดมูลดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบวกเป่า และทีมวิทยากรลูกเสือจากโรงเรียนในอำเภอสันทราย กิจกรรมเริ่มจากลูกเสือแต่ละโรงเรียนเข้ารายงานตัว ณ โรงเรียนชลประทานเขื่อนแม่กวง จิราธิวัฒน์อุปถัมภ์ กิจกรรมพิธีถวายราชสดุดี เพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นราชสักการะ กิจกรรมอบรมหลักสูตร ต้านภัยยาเสพติด ได้ดำเนินการอาทิ วิชาลูกเสืออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในการต้านภัยยาเสพติด วิทยากรโดยนายสมศักดิ์ดุมไม้ โรงเรียนบ้านล่มหลวง เป็นกิจกรรมละลายพฤติกรรม การทำงานร่วมกัน การยอมรับความแตกต่าง และเกิดสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน วิชาลูกเสือกับการเรียนรู้เรื่องยาเสพติด การสร้างอุดมการณ์ต้านภัยยาเสพติด วิทยากรโดยนายเกียรติภูมิแสนกิติ และนายเจษฎากรมโนคำ จากโรงเรียนบ้านหนองไคร้ เป็นกิจกรรมให้ลูกเสือได้เรียนรู้ประสบการณ์การระบาดของยาเสพติด โทษ สาเหตุ รวมไปถึงหน่วยงานที่ให้คำปรึกษาช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติด วิชาลูกเสือกับการป้องกันยาเสพติด กิจกรรมต้านภัยยาเสพติด วิทยากรโดย นายอภิเชษฐ์ ดุมดุด และนายนพรัตน์ ตะใจ จากโรงเรียนบ้านแม่โจ้ เรียนรู้กิจกรรมการสร้างความสามัคคี การใช้ทักษะชีวิตในการป้องกันยาเสพติด การคิด การตัดสินใจ การสื่อสาร และการจัดการอารมณ์ วิชาลูกเสือกับการสร้างอุดมการณ์ต้านภัยยาเสพติด วิทยากรโดย ว่าที่ร้อยตรีสุวิทย์ กิติธนันท์ และนางพิมวราสดับ จากโรงเรียนชลประทานเขื่อนแม่กวง เรียนรู้ผ่านกิจกรรมการบรรยายสาธิตและกิจกรรมสร้างที่พัก วิชาลูกเสือกับการชุมนุมรอบกองไฟ ลูกเสือกับการดูแลเยียวยาช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ลูกเสือกับการจัดการทำโครงงานและโครงการ วิทยากรโดยนายณัฐพงษ์คืนมาเมือง และนายไพโรจน์ ท้าวแก้ว จากโรงเรียนชลประทานเขื่อนแม่กวง ภารกิจลูกเสือ การบำเพ็ญประโยชน์ การทำความสะอาดที่พัก รวมไปถึงการกล่าวปณิธานลูกเสือต้านภัยยาเสพติด และนี่คือความร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนในอำเภอสันทราย เพื่อขับเคลื่อนนโยบายให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม เสริมทักษะชีวิตให้กับผู้เรียน ด้านประชาธิปไตย ด้านคุณธรรมความเป็นไทย และห่างไกลยาเสพติด